สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ผลการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยที่ประชุมได้มีการพูดถึงการทำงานของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในรอบ สี่ ปี โดยพบว่ามีสถานศึกษาควบรวมไปแล้ว สองร้อยแปด โรงเรียน ยุบยกเลิกไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ โรงเรียนค่ะ ดอกเตอร์เอกชัยกี่สุขพันธ์ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า ที่ประชุมหารือถึงเรื่องระดับสมรรถนะดิจิทัลสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งแบ่งเป็น สาม ระดับค่ะ คือระดับขั้นพื้นฐาน ขั้นกลาง และขั้นสูง โดยขั้นพื้นฐานจะมีทั้งหมด สาม ขั้น ขั้นกลางมี สอง ขั้น และขั้นสูง สอง ขั้น รวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ด ขั้นค่ะ แต่ละระดับนะคะก็จะมีสมรรถนะที่จำเป็นใน สาม ด้านก็คือความรู้ทักษะและการประยุกต์ใช้ ทั้งนี้มีการกำหนดนะคะว่าในแต่ละระดับต้องมีสมรรถนะที่จำเป็นมากน้อยอย่างไร แล้วจึงยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับครูในปัจจุบันและครูในอนาคตอย่างเช่นคณะครุศาสตร์หรือคณะศึกษาศาสตร์ที่ผลิตครู ก็สามารถจัดเตรียมนักศึกษาที่เรียนทางด้านครูนะคะ ให้มุ่งเน้นเข้าไปสู่ทักษะดังกล่าวนี้ได้ และยังสามารถเข้ารับการทดสอบที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคล เพื่อความเป็นเลิศของกระทรวงศึกษาธิการได้ค่ะ ดอกเตอร์เอกชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลา สี่ ปีของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบว่ามีการควบรวมโรงเรียนไปแล้ว สองร้อยแปด โรงเรียน ยุบเลิกสถานศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบ โรงเรียนค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ประชุมเสนอให้มีการเปิดห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษและจีน หรือ English Chinese Program อี ซี พี ในโรงเรียนของสพฐ.โดยให้เด็กเรียนทั้งสองกลุ่มวิชาในโรงเรียนเดียวกัน เช่น หากโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ที่มีชาวจีนเยอะ ก็อาจเปิดเป็นห้องเรียน อี ซี พี โดยสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนอย่างเข้มข้น หรือจะสอนภาษาอังกฤษเข้มข้นและภาษาจีนขั้นพื้นฐานก็ได้ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านภาษาของเด็กที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ค่ะ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ มีความกังวลในเรื่องของตัวชี้วัดประเมินผล ซึ่งต้องมาหารือกันว่าจะทำอย่างไร ที่จะให้ตัวชี้วัดเป็นตัวที่จำเป็นจริงๆที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะของเด็ก เพราะหากยังใช้ตัวชี้วัดแบบเดิมค่ะก็จะทำให้เกิดปัญหาได้โดยครูจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนเพราะปัญหาของการเรียนออนไลน์ตอนนี้คือการยกห้องเรียนไปไว้ที่บ้านซึ่งเป็นไปได้ยากค่ะที่จะให้เด็กนั้นมานั่งจ้องหน้าจอตลอดเวลาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยที่ประชุมค่ะได้มีการเสนอว่าครูอาจจะนำวิชาเดียวกันมาเรียนต่อเนื่องกันในครั้งเดียวไปเลยหรือในกรณีที่ครูสอนแล้วมีการอัดคลิปวิดีโออยู่แล้วเด็กบางคนที่ไม่สะดวกเข้าเรียนในช่วงเวลานั้นๆก็สามารถเลือกเวลาเรียนที่ตัวเองเหมาะสมและก็สะดวกนะคะจะทำให้เด็กมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้น
สี่ปีของกพฐชุดนี้นะครับตั้งแต่หกสิบถึงหกสิบสี่เนี่ย มีการควบรวมนะสถานศึกษานะครับยกเลิกยุบรวบสถานยุบยุบเลิกสถานศึกษาไปแล้ว จำนวนโรงเรียนที่มารวมเนี่ยนะฮะ สองร้อยแปดโรงเรียนนะฮะอันนี้พูดถึงงานที่เป็นงานของชุดนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นโรงเรียนหลักหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าโรงเรียนนะ เลิกสถานศึกษาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบโรงเรียน ใช่คือคือในสี่ปีนี้มีการเลิกสถานศึกษาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบโรงเรียน ผลงานที่ในรอบที่ผ่านมาและอีกอย่างหนึ่งผลงานของชุดนี้ที่อีกชัดเจนคือสามส่วนของอนุกรรมการ อนุกรรมการการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ อนุกรรมการการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน นะเข้าสู่มาตรฐานสากลแล้วก็อนุกรรมการที่เป็นพัฒนาทักษะดิจิทัล อีกอันหนึ่งที่ทางนี้ได้พูดถึงคือผมได้เสนอในที่ประชุมว่า น่าจะสนับสนุนโรงเรียนสพฐเปิดโปรแกรม อี ซี พี คือ English Chinese Program คือให้เด็กเรียนทั้งสอง สองกลุ่มเนี่ยสองวิชาในโรงเรียนเดียวถ้าโรงเรียนไหนมีความพร้อมนะอย่างเช่นเราจะมองว่าจังหวัดบางจังหวัดเช่นนครสวรรค์เนี่ยคนจีนเยอะ เขาอาจจะเป็น อี ซี พี เลยก็ได้นะที่ ภาษาจีนเข้มข้นภาษาอังกฤษก็เข้มข้นนะหรือจะเปิดภาษาอังกฤษเข้มข้นภาษาจีนพื้นฐานอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็มีการคุยกันวันนี้ ขณะนี้การเรียนออนไลน์ดูเหมือนว่าคงจะ ตามที่สพฐแจ้งคงจะเป็นตลอดเทอม คงจะไม่มีโอกาสมา onsite เหมือนปีที่แล้วที่ออนไลน์อยู่สองเดือนแล้วก็มา onsite สองเดือน ปีนี้คาดว่าเทอมต้นทั้งเทอมนะฮะ ถ้าสถานการณ์ยังเป็น เก้าพัน เกือบหมื่นหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะมีโอกาสโดยเฉพาะในกทมเนี่ยคงจะมีโอกาสมาเรียน onsite ยาก นะจนกว่าจะหมดเทอมหนึ่งแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในเทอมสอง